สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องพี่ฉ่า Channel นะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ฉ่าอีกเช่นเคยครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกหมายตกปลาเลยครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาดูต้นมะเขือ ที่ปลูกไว้นะครับ ต้นมะเขือนะผม นี่เป็นต้นมะเขือที่ผมปลูกไว้อายุราวๆก็สักประมาณ1 ปีแล้วครับ ก็คอยหมั่นแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับผม ของผมนี่ถ้าออกผลผลิตชุดหนึ่งนี่ผมก็จะทำการแต่งกิ่งครับ แต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ย นะผม นี่ก็เป็นต้นมะเขือ ยาวครับผม มะเขือยาวสีเขียวครับ นี่ก็เป็นต้นมะเขือยาวสีเขียวครับผม ก็มีไม่กี่ต้นครับ ผมปลูกไว้ก็แค่10 กว่าต้นครับผม ปลูกไว้แค่ พอได้กินครับ เนี่ยผมเป็นมะเขือยาวสีเขียวครับ อายุก็ราวๆสักประมาณเกือบ1 ปีแล้วครับผมที่ปลูกมาครับ ต้นนี้ก็เป็นมะเขือเปราะครับผม นี่ครับผม ได้กินตลอดครับ ต้นมะเขือเปราะ เพราะว่าทรงพุ่มนี่มันจะมีใบเยอะกว่าต้นมะเขือยาวนะผม ผมก็ คอยตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยครับ ก็ได้กินเรื่อยๆผม เราไม่ต้องได้ไปซื้อตามท้องตลาดครับผม เพราะว่าบางช่วงมันก็แพงมากครับ นี่ผม เป็นต้นมะเขือเปราะ ต้นนี้ก็เป็นต้นมะเขือเปราะครับผม ก็หมั่นแต่งกิ่งหมั่นใส่ปุ๋ยครับผม ก็พอได้กินครับ บางครั้งกินไม่หมดก็เก็บไปแบ่งญาติๆ ต้นนี้เป็นมะเขือ ยาวสีม่วงครับ ต้นนี้นี่เพิ่ง แต่งกิ่งเสร็จเพิ่งออกผลผลิตครับผม ต้นนี้ออกดกมากครับต้นนี้ สวยมากครับ ต้นนี้อายุราวๆก็เกือบ1 ปีนะผม คอยแต่งกิ่ง ก้านที่มัน ไม่สมบูรณ์นะผม เพื่อให้มันแตกยอดมาออกมาใหม่ ถ้าแตกยอดมาใหม่ใส่ปุ๋ยใหม่มันก็ออกผลผลิตดีครับ นะผม ต้นนี้ก็เป็นมะเขือเปราะครับ หลายๆต้นก็เป็นมะเขือยาวสีม่วงมะเขือยาวสีเขียวครับผม ก็ปลูกไว้พอได้กินได้เป็นกับข้าวครับ บางช่วงบาง ครั้งนี่ราคามันก็แพงมากครับ อย่างมะเขือยาวบางช่วงนี่ไปซื้อตามท้องตลาดนี่3 ลูกนี่10 บาทหรือ20 บาทนะผม ถ้าเราปลูกเองนี่ก็ กินไม่หมดครับ กินจนน่าจะเป็นมะเขือแล้วครับ นี่ก็ สวยงามครับผม เนี่ยผม ต้นที่แต่งกิ่งครับ กิ่งหนึ่งนี่มันจะออกเยอะมากครับผมนี่ ถ้ามันออกเยอะๆนะครับผมมันจะไม่ค่อยยาวครับ ถ้ามันออกแค่ลูกเดียวเนี่ยมันจะยาวกว่าถ้ามันออกเยอะๆ 3-4 ลูกนี่มันก็ ไม่ค่อยยาวครับ แต่เราปลูกไว้กินครับไม่ใช่ไว้ขายครับผมเราก็เก็บไว้ครับผม เก็บไว้ครับผมพอได้เป็นกับข้าวครับ นี่ครับผม ก็หมั่นดูแลหมั่นแต่งกิ่งหมั่นใส่ปุ๋ยครับผมก็ได้กินเรื่อยๆครับผมอายุเราก็1 ปีแล้วครับ ก็ ปลูกไว้พอได้เป็นกับข้าวครับ